พี่น้องกินข้าวเด้อ กินข้าวกันนะคะ หลนปลาเค็มเอาปลาทูเค็มใส่ มันก็ลำอยู่ดูเนี่ย เอาหมูบดใส่ก็ได้ ปลาเค็มกับหมูบด หลน ลำอยู่ บ่ฮู้จักเขา หนูบ่ฮู้จักเขา
คนใหญ่คนเชิงโก เนี่ย ใหญ่ผมว่า เออ ไม่ได้ การขายผมไม่ยอม จะน้ำเกิดมั้ง
เขาก็จะว่าเนาะ อีห่านี่มาอยู่ บ่มีไผเข้าบ้านได้เลย ไผก็บ่หื้อเข้า แล้วจะว่าอีกนะ ยายวัน ยายวันน่ะ อีเจ้านี่มันขาง มันบ่หื้อเข้าใกล้ ว่าหนูขางยาย
ไอ้ยายวันนี่
ยายวันน้องเงา อีเจ้านี่มันขาง บ่ให้เข้าใกล้ มันเข้าใกล้อ่ะ อีเจ้านี่มันขางอ่ะ
บ่า เป็น เออ นั่นนี่ นั่น บ่า อันปลอมอ่ะ บ่า แก้วเต้า มาอู่กันที่ก็ ถ้าไม่เก็บก็เก็บก็ไปบุญคน ถ้าผมด้านไก่เนี่ย
น้ำพริกพี่น้อง แล้ว น้ำพริกปลาแห้ง ปลาแห้ง ปลาแห้ง
บ่าวากนะ เดี๋ยวตึงคนอ่ะ ไม่ร้อนกว่านั้นเนี่ยนี่ ขึ้นไปเอารถไปจอดปั๊บ ขึ้นไปตึงตึงตึง เก็บเพื่อจะวางจมใส่รถ จมใส่รถอ่ะ มันหันกูเออเนี่ย
ยังเมื่อเอา
ยัง
อีมาเลยมึงกูมาเคย
ระวังมันเร็วจน เบอร์น้ำอันนั้น
อืมอืม อืม
แล้วนี่
ไปเดี๋ยวคือไข่มาเนี่ย
จะบ้านเออเทสนี่ แล้วกูไทยยังเอาเป็นอัปเปอร์ เป็นร้อนมา เอ้ย มันรักอากงไม่ลงเมื่อหน่อยเนาะ
อืม
จะมันเนี่ย
อืม ไปเดี๋ยวคือไข่มาเนี่ยแม่ลงห้าแม่ลงห้า เอาปิ๊กมาหาแม่ลงห้าไปเติ้งหาแม่ลงห้า
ไป
เอ้ย ไปเติ้งหายายอ่ะ
ไผ่ดอน
ยายวัน
เออ
เติ้งหายาย อะไรก็หามาหาแม่หลงหา แม่หลงเปิ้น
น้องไปนั่นเนี่ย น้องไปนั่นเมียเอิ้นเมีย เอิ้นก็ขายกัน อีโอนเนี่ย
หืม
ยูทูบ
อืม
เดี๋ยวยูทูบ
อืม
แล้วก็กูก็อีไม่น่ะอีไม่บันดอนน่ะ
อืม
อีไม่กับเมีย เอิ้นหลังแต่น้อยๆบ่า มันไปหยุดอะไรแล้ว มาอยู่ตูบไปสู่ตะกอน
อืม
อีไม่แล้ว
อืม
ลูกอีท้องอีน่ะกะ
อืม
มาให้จึงเข้าลูกอีนะ ชีวิตกูเป็นอย่างอี ชีวิตกูเป็นอย่างอีก็ลูกทำนะนี่
อืมอืม
นี่ละเอ้ยชีวิตกูเป็นอย่างอีอะ นั่ง ปักไฟกระรกกระรก เอวแล้ว ไอ้ชอบ
อืม
โอ้มันเป็นคู่ ไอ้พี่ก็เป็นคู่ บ้านนี้สปุงนึงดี
อืม
บ้านนี้สปุง ไปตายแน่ใจอีนี่เออตายแล้วเองตายไปแล้ว เอาแม่มาไป เป็นเฮินอ่ะ เผาเฮิน
อืม
มันก็ฮอ เออเลยค่ะ
อืม
นะมันว่าแม่ไปเผาเฮินเอออีทับ
ข้าวก็ฮ้อนแกงก็ฮ้อน ข้าวก็ร้อนแกงก็ร้อนน้อง
อืม
ขี่รถมาซิ่งยังลำเหลือนะจะฟังไว้ไหนนะ จนรถเขาจอด
อืมเรียกว่าเบิร์ดนะยังมีอ่ะ
หนูก็บอกถามนะว่าเขาอยู่ไหน แต่เขาบอกว่าไม่ได้มาเมินละไม่ได้มาจัดเมินแล้วอ่ะ
อืมแม่
อืม
ได้หนังสือ คุณก็ได้ก็สูงอย่างสูง
อืม อืม
ใหญ่สูง
อืมอืม อืม
คนก็สูงกว่าบกมา
อืม
เหมยเนี่ย <laughs> เหมยเนี่ยนะ
อ๋อผัก
อืม
ฟิวใส่กินได้เนาะ ผักชีลาว อืม ผักชีลาว อีกคนนั่นน่ะ คนนั่นน่ะคนที่มาขอหนูอ่ะ ยกให้เฮาได้เหรอวะยกหนูให้เขาอะปู่นั่นน่ะตายแล้วปะ ที่อยู่แม่แรงอ่ะ ปู่ยังอ่ะว่าเป็นหลานยายอ่ะ ไม่ใช่นานอ่านนะอีกคนนึง
ไหน
อีกคนนึงอ่ะ
นั่นอ่ะ
ไม่ใช่นานอาจ
อัน
เออ ตายแล้วกะ
ใจ
มันเป็นหยังมาหันหน้ามัน
มันก็เลยก็เยอะมัน
อืม
หายหายเลยมันจะแบบจะหายอยู่ก่อนทำมาฮะ
อืม อืม
นั่นละโอ้มัน
อืม ไม่ใช่ปู่ตัวนั้นนะ
อืมใช่ยัง
ที่ว่ามันมาขอหนูกับยายน่ะยกให้เพื่อนได้เหรอเรียกอ่ะ นะ ปู่ตัวนั้นอ่ะ แม่นเด้อ บ่แม่นเนาะ ใครได้เพิ่นเนี่ย ยังบ่ถามเพิ่น ไปขอยายพุ่นนี่ ยกให้เพิ่นได้เหรอวะ เพิ่นขอยกให้เพิ่นได้เหรอวะ ยังบ่ถามเฮาสักคน บ่ถามเฮา อุทธรณ์นั่นน่ะ ไม่ใช่นั้นอ่ะ
นั่นแหละ
แต่ไม่ใช่ผู้ตัวนั้นนะ หนูคนนี้หนูไม่เคยเห็นหน้า ที่มาเมื่อเช้าเนี่ย ตอนยายหลับ
มาไหน
มาเนี่ย
มันเข้ามาเนี่ย
มันจะเอาลอตเตอรี่มาขายให้ยาย
เออ บ้านตามจันน้ำเกิดเพิ่นนั่นเนี่ย
หนูก็เบิ่งเขาว่ายายหลับอยู่ หนูก็ล็อกประตูเลย หนูทำอย่างนี้ ยายหลับ ยายหลับ ทำอย่างเงี้ย บ่ให้เข้า
บ้านว่าน้ำเกิด
พี่น้อง เอาเนาะ ไปแล้วก็ไปเนาะ